สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ เรามาเริ่มกันจากส่วนของภาพตลาดนะคะ เราจะเห็นว่าดัชนีก็ยังติดอยู่ที่แนวต้านนะคะ ตัว EMA 200 ของกราฟ 60 นาทีนะคะ ซึ่งเราก็ยังให้ความสำคัญกับบริเวณนี้อยู่นะคะ ก็คือประมาณ 1495 ถึง 1,500 จุดตราบที่ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะ ก็แนะนำว่ายังไม่ต้องรีบตามนะคะ ควรรอรับเมื่ออ่อนตัวเท่านั้น ซึ่งถ้าดูจากกราฟ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นสัญญาณจากเครื่องมือที่เป็นลบอย่างชัดเจนนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราก็วางแนวรับที่ 1480 ถึง 1475 จุดเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าก็ควรจะรอให้เกิดสัญญาณซื้อขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเข้ากลับเข้าตลาดนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็นตัว JAS นะคะ จะเห็นราคาเนี่ยค่อยๆ ขยับขึ้นนิดหน่อยนะคะ จนกระทั่ง Modified Stochastic เนี่ยกลับมาส่งสัญญาณซื้อ แล้วก็เคลื่อนตัวออกจากเขต Oversold ได้ในที่สุดนะคะ แรงซื้อก็ยังคงหนาแน่นนะคะ ดูแล้วก็น่าจะไปต่อได้ แนวรับจะอยู่ที่ 5.30 บาทนะคะ แนวต้านอยู่ประมาณ 5.70 บาทถึง 5.80 บาท แล้วก็ Cut Loss ที่ 5.20 บาท ถัดมาเป็นตัว SUPER นะคะ SUPER นี่จะเห็นแท่งเทียนเนี่ยกลับมาเป็นแท่งเขียวๆนะคะ เป็น bullish ครั้งแรกในรอบหลายๆวันทีเดียวนะคะ ขณะที่ตัว stochastic เนี่ยให้สัญญาณซื้อแล้วก็ยังอยู่ในเขต oversold นะคะ ดูแล้วก็น่าจะมี upside อีกพอควรนะคะ ราคาบริเวณนี้ก็จัดว่าไม่สูงเกินไปนักนะคะ เป้าหมายระยะสั้นก็คือบริเวณ EMA 25 วันนะคะ ก็แถวๆ 1.80 บาท รับก็จะอยู่ที่ 1.68 บาทถึง 1.66 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 1.63 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น TFD นะคะ Thai Factory นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาสร้างฐานมาตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ แล้วก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือนะคะ ทั้งตัว Stochastic แล้วก็ MACD นะคะ กลับมาให้สัญญาณซื้อได้ด้วยนะคะ ขณะที่ภาพรวมเนี่ยแรงซื้อก็ยังหนาแน่น ราคาก็เลยดูแล้วไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้มากนักนะคะ แถวๆนี้นะคะ ประมาณ 394 ถึง 390 เนี่ยน่าซื้อดัก rebound นะคะ แนวต้านนะคะ เบื้องต้นก็ประเมินไว้ที่ 4.12 บาทถึง 4.18 บาท ถ้าไปดูตรงนั้นก่อนผ่านได้เนี่ยก็มีโอกาสไปได้อีกไกลพอสมควรนะคะ ประมาณใกล้ๆ 4.40 บาทนะคะ ส่วนจุด cut loss เนี่ยเราให้ไว้ที่ 3.86 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ